เขียน e-book เป็นเห็นรายได้ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีการทำ e-book ง่ายๆ ด้วยมือถือครับ ใช้ได้ทั้งระบบ iPhone iOS หรือระบบ Android ครับ หารายได้เสริมทำที่บ้าน จากทักษะส่วนตัว สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เรามาลุยกันเลยนะครับ บทนี้จะมาฝึกเขียนอีบุ๊กกันเลยใช้แค่มือถือครับผมอ้าวมาลุยกันครับนะมือถือที่ผมจะใช้เป็นตัวอย่างครับ จะเป็น iPad นะครับ ส่วนพี่น้องท่านไหนใช้ Android ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เริ่มต้นครับให้ไปที่ App Store ครับ ถ้าเป็น Android นะครับ ก็ไปที่ Google Play Store ได้เลยนะครับ ปึ้งเพื่อที่จะไปดาวน์โหลดแอปออกมาเลยนะครับ แอปนี้นะครับมีชื่อว่า Google Doc นั่นเองปึ้ง นะครับ จัดการดาวน์โหลดแอปได้เลยครับ Google แล้วก็ Doc นั่นเองครับ นะ Doc CS นะครับไม่ใช่ Dog G นั่นแปลว่าสุนัขนะครับผมโอเค Google Docs อันนี้ปัง เสร็จแล้วนะครับให้เราดาวน์โหลดมาเลย อันนี้ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ติดตั้งเลยแล้วก็ Open ขึ้นมาครับปึ้ง แอป Google Doc นะครับมันก็เหมือนไม่ใช่เหมือนสิมันคล้ายกับโปรแกรม Microsoft Word มากๆเลยครับสามารถใส่ได้ทั้งข้อความรูปภาพเอ่ยตารางเอ่ยอะไรตัวเล็กตัวหนาตัวใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็สามารถแปลงเป็นไฟล์ PDF เพื่อที่จะไปทำเป็น e-book ขายได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มบวกมุมด้านล่างขวาตรงนี้เลยครับ ปุ่มบวก ต้อง แล้วเราก็เลือกคำว่า new document ได้เลยนะครับ ตรงนี้ new document คือเปิดเอกสารใหม่ ถ้าเราเลือก choose template ก็คือเขาจะเป็น template ที่เราเลือกครับ ออกแบบมาให้ แล้วนะครับผมนะ อันนี้เลือก new document ดีกว่านี่ทำเองดีกว่า เสร็จแล้วครับตั้งชื่อเอกสารได้เลยอ้าวชื่ออะไรดีครับพี่น้อง เอาไปเลยทดสอบ 1 ก่อน ต้องเสร็จแล้วครับกด create เลยปึ้ง เห็นไหมครับหน้าตาก็จะเหมือนอะไรครับเหมือนกับ Microsoft Word เด๊ะเด๊ะเลยนะไปพิมพ์กันเลยดีกว่าครับ พิมพ์เราก็พิมพ์ลงไปบนแป้นคีย์บอร์ดของเรามือถือของเราได้เลยนะครับนี่ นะผมพิมพ์เลยครับทดสอบก็คือสมมติว่าผมจะทำอีบุ๊กเรื่อง ปลูก ส้มยังไง นี่ ให้ มีน้ำเยอะๆอันนี้คือ e-book ผมนะครับปึ้ง เสร็จแล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนไม่เอาเปลี่ยนสิเอาเป็นตัวหนาก่อนตัวเอียงขีดเส้นใต้เราก็คลุมดำมันเท่านั้นเองครับ นี่นะครับคลุมดำมัน แล้วก็เลือกได้เลยตรงนี้ตัวหนา เห็นไหมครับตัวเอียง แล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับเลือกได้หมดเลยนะครับเอ๊ะรู้สึกมันจะไม่เอียงหรือไงครับเนี่ย อ๋อไม่เอียงสงสัยอาจจะเป็นเฉพาะฟอนต์นะครับผมเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนสีได้เลยตัวนี้ก่อนตัวขีดค่าครับผมตัวขีดค่าต้องเห็นไหมครับขีดค่าตัวนี้คือเปลี่ยนสีเอาขีดค่าออกก่อนครับ เห็นไหมครับจะเอาสีไหนเราก็เลือกเลยต้องสีแดงสีส้ม นะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เว้นบรรทัดได้เลย บทที่หนึ่ง มีอะไรบ้าง เลือกส้ม เสร็จแล้วนะครับเราจะจัดหน้าตำแหน่งยังไงเราก็ทำได้นะครับ นี่ เราจะให้มันอยู่ตรงกลางครับก็เลือกตรงนี้ครับผมตรงกลางได้เลย เห็นไหมครับปึ๊บ ตรงนี้ครับปึ๊บนี่ก็อยู่ตรงกลางแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับก็เป็นลูกเล่นพื้นฐานทั่วๆไปนะครับผมนะเราก็พิมพ์ใส่ลงไปได้เลยต่อมาถ้าเราต้องการที่จะใส่ รูปภาพบ้างดีกว่ารูปภาพทำยังไงเอ่ยก็ไปที่บวกมุมบนขวาตรงนี้ครับบวกเลยปัง นะแล้วเราก็เลือกคำว่า image ตรงนี้ครับ image ปึ๊บ แล้วก็เลือก from photo ก็คือรูปภาพที่มันอยู่ในเครื่องของเราเนี่ยแหละหรือว่า from camera หมายความว่าจะถ่ายรูปหน้าตอนนี้ใส่ลงไปในเจ้าตัว Google Docs หรือ e-book ของเราก็ได้นะครับเลือก from photo เลยป้องมีรูปอะไรบ้างเอ่ยในเครื่องผม นะครับเราก็เลือกรูปได้เลยครับใช้รูปอะไรดีเอ่ยต๊อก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  นี่นะครับเมื่อเราใส่รูปภาพมาแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้รูปภาพมันใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน นะครับเราก็สามารถเอานิ้วนะครับวางไปที่มุมตรงนี้แล้วก็ลากรูปภาพให้มันเล็กลงได้นะครับเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับปึ้ง เห็นไหมครับรูปภาพให้มันเล็กลงได้นะครับต่อมาเดี๋ยวมาลองใส่ตารางดูบ้างดีกว่าก็หลักการคล้ายๆกันเลยนะครับไปที่บวกตรงนี้แล้วก็เลือก table ได้เลยครับนี่ปึ้ง แล้วก็กำหนดได้นะครับว่าจะเอาตารางเนี่ยกี่แถวกี่คอลัมน์แล้วแต่เราเลย นะครับเอา3แถว3เอา4แถว4คอลัมน์3แถวปึ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็สามารถใส่ตารางได้ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปในตารางได้ปกติเลยครับ เช่นปกติเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับอยากใช้อยู่ตรงกลางก็ทำได้ก็กดตรงกลางตัวนี้เหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับ ทุกอย่างครับมันเหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word เลย เห็นไหมครับพี่น้องนะตรงนี้ครับเราก็ เตรียมเรียกได้ว่าเอา e-book เนื้อหาที่เราเตรียมเอาไว้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้บอกในบทก่อนหน้านั้นเนี่ย เอามาพิมพ์ใส่เจ้าตัว Google Docs ได้ทันที เราก็จะได้ e-book ออกมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ข้อความ นะเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของเจ้าตัวรูปภาพ แล้วก็ส่วนของ เจ้าตัวตารางครับผมนะแต่นิดนึงครับ จากที่ผมได้ลองมานะครับ ก็คือผมพยายามจะลองเปลี่ยนฟอนต์แล้วเนี่ยนะพยายามเปลี่ยนฟอนต์แต่มันเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้ครับผมอันนี้ต้องนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนครับวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ครับก็คือเราจะเปลี่ยนฟอนต์อันไหน สมมุติเปลี่ยนฟอนต์อันนี้ ก็ใช้วิธีคลุมดำมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ตรงนี้ครับ A ได้เลย เห็นไหมครับ ตรง A ตรงนี้นะครับก็จะมีขนาดเจ้าตัว หนังสือนี่เห็นไหมครับ ขนาดให้เลือกได้จะเอาขนาดเท่าไหร่ตัวนี้ครับไซส์สีเลือกตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี่ครับเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมตอนนี้มัน Arial อยู่ นะผมพยายามหาฟอนต์ มันยังไม่เจอครับฟอนต์ไทยใน Google Doc นะครับผมลองเปลี่ยนแล้วมันเหมือนเดิมเห็นไหมครับจะจิ้มอันไหน นะครับตัวนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับผมนะแต่ถ้าเป็น e-book ทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าเรื่องฟอนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับใช้ฟอนต์ไหนก็สามารถอ่านได้เหมือนกันเห็นไหมครับผมตัวนี้เปลี่ยนฟอนต์นะครับ นี่ เห็นครับแล้วก็สามารถทำเป็น highlight color ก็ได้ นะปึ๊บ highlight color นี่ให้มันเป็นไฮไลท์ นะครับแล้วก็สามารถทำได้หลายอย่างครับจัด paragraph จัด layout นะครับตรงนี้ ตรงกลางเห็นผมบอกครับตรงกลางชิดซ้ายชิดขวา รูปแบบต่างๆนานาเป็น bullet ก็ได้นะครับตรงนี้ เป็นเลข 1 2 3 แล้วแต่เราเลยนะครับลองตรงนี้ดูซิ สมมุตินะครับผมต้องการเป็น bullet ผมก็เลือกตรงนี้แล้วผมก็กดตรงนี้ครับอันนี้คือหมายเลข 1 2 3 อันนี้เป็นจุดนะครับผม bullet แบบจุดเห็นไหมครับก็ได้ออกมาแล้วโอเคนะครับอันนี้พี่น้องทุกคนลองไปเล่นดูนะครับเป็นการ brief คร่าวๆในส่วนของการใช้ Google Docs ครับผมต่อมาเราจะส่งออกเป็นไฟล์ออกไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้ง iPhone แล้วก็ Android ต่างกันนิดหน่อยครับผม แต่หลักการเบื้องต้นเหมือนกันครับคือเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่จุด3จุดบนนี้เลย ปึ้ม ถ้าเป็น iPhone ครับเลือกคำว่า Share and Export ได้เลย ปึ๊บ นะแล้วเราก็สามารถส่ง เจ้าตัวไฟล์นี้เป็น PDF ออกไปได้เลยครับ โดยกดคำว่า send a copy ครับผม อันนี้คือ iPhone นะครับ iPhone คือเราจะส่งไฟล์นี้แหละ ออกไปเก็บใน Google Drive เลย นะส่วน Android เนี่ยสามารถทำได้ทั้งสองอย่างคือ ส่งไฟล์ไปเก็บใน Google Drive เลย หรือว่าจะเซฟไฟล์ไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้ผมกด send a copy นะครับปึ้ม แล้วก็เลือก format ครับ ตัวนี้เลือกเป็น PDF นะครับ แล้วกดโอเคเลยต๊อก ระบบจะทำการเตรียมไฟล์ PDF ให้กับเราครับผม แล้วเขาจะถามเราว่าคุณจะเก็บไว้ที่ไหนเหรอ เจ้าตัวไฟล์ PDF อันนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับจะเก็บไว้ที่ไหนครับ ตรงนี้ผมก็กดคำว่า save to file ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับก็คือสามารถเก็บไว้ใน iCloud Drive ก็ได้ หรือจะเก็บใน Google Drive ก็ได้ครับผม กดที่ Google Drive นะครับปึ้ม เห็นไหมครับ และใน Google Drive เนี่ยครับก็สามารถสร้างโฟลเดอร์แยกมาอีกนะครับผมที่เราจะเก็บสมมุติว่าผมสร้างโฟลเดอร์กดที่บวกตัวนี้นะครับ ปึ้ม แล้วก็สร้างโฟลเดอร์เลยครับ นี่ e-book ของเราเอง พี่น้องท่านไหนใช้ Android รอแป๊บหนึ่งครับ ประมาณ 10 วินาทีครับ เดี๋ยวจะแนะนำของ Android ต่อเลยนะครับ อันนี้ iPhone ก่อนนะ กด done เลยปึ้ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ นี่ได้โฟลเดอร์นี้มาแล้ว แล้วกด save เลย นะเจ้าตัว e-book เราก็จะอยู่ใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับปึ้ม อันนี้คือส่วนของ iPhone ครับ เดี๋ยวไปดู Android กันต่อเลยครับอ้าว Android นะครับ พี่น้องทุกคนทำตามรูป Android นะครับ พี่น้องทุกคนทำตามรูปเลยครับนะสมมติอันนี้คือเป็นไฟล์ PDF ของเรา นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเป็นไฟล์ PDF ให้เรากดจุด 3 จุดด้านบนตรงนี้ แล้วเลือกคำว่าแชร์และส่งออก นี่คือ Android นะครับ ถ้าเราเลือกคำว่าบันทึกเป็นก็คือจะเซฟลงไปในมือถือของเรา แล้วเลือกเป็น PDF แล้วกดตกลงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้นะครับจุด 3 จุดแชร์และส่งออกบันทึกเป็นเลือก PDF แล้วก็ตกลง ส่วนถ้าใครบอกว่าต้องการอัปโหลดขึ้น Google Drive เลยทำยังไงเอ่ยก็ทำได้ครับนี่ ให้เรานะครับเลือกคำว่าส่งสำเนาแทนนะครับ จากคำว่าแชร์และส่งออกตรงนี้นะครับ นี่ครับแชร์และส่งออกตรงนี้เนี่ยครับจากปกติเลือกบันทึกเป็นเราเลือกเป็นส่งสำเนานะครับผมแชร์และส่งออกเลือกเป็นส่งสำเนา แล้วตรงนี้ครับก็ตั้งชื่อไฟล์แล้ว Drive ของฉันตรงนี้ก็คือ Google Drive นั่นเอง กดตกลงปุ๊บ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะทำการจัดเก็บ e-book ของเราได้เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของเจ้าตัว Android ครับผม เดี๋ยวในบทต่อไปครับ ผมจะพูดถึง วิธีการที่เราเนี่ย จะขาย e-book ของเราโดยการส่งลิงก์นะครับให้คนดาวน์โหลดนะครับผม เราจะจัดส่ง e-book ส่งฟรีเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไง นะครับ ผมก็จะพูดถึง Google Drive นั่นแหละนะมีวิธีการแชร์ลงแชร์ลิงก์อะไรยังไง นะครับโดยสามารถกำหนดได้ว่าให้เฉพาะคนที่มีอีเมลเนี่ยโหลดได้คนอื่นโหลดไม่ได้ด้วยป้องกันการ Copy ได้ในระดับหนึ่งทำยังไงฟรีด้วยเดี๋ยวบทหน้าเจอกันนะครับผมบทนี้พี่น้องท่านไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะไปตอบคำถามให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับในการกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถแชร์ให้เพื่อนที่อยากมีรายได้เสริมที่อยากจะมีอีบุ๊กได้นะครับ ขอบคุณมากครับไว้เจอกันบทต่อไปครับ